ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับกับทางผู้ในฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับกะ จะนำเสนอ วัวที่ นำเข้ามาใหม่นะครับจะนำเข้ามาขุนที่ฟาร์มนะครับสองตัวนี้ครับแต่จะเป็นสายพันธุ์ของแองกัสครับ นำเข้าจากทางหนองสูงครับนำเข้ามาได้ สามสี่ มือแล้วครับราคากะสองตัวนี้ครับอยู่ที่ตัวละ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ เป็นสายแองกัสนะครับงัวขุน กำลัง ขายยาแล้วก็ทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วครับนี่สองตัวนะครับ ครับสำหรับคอกนี้ครับก็จะเป็นคอกถัดมาเนี่ยครับก็สองตัวครับ เป็นงัววากิวครับที่ทางฟาร์มของเรา นำเขามาจากสุรินทร์นะครับอ่านำเขามาจาก จังหวัดสุรินทร์ครับสองตัวครับราคาก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน เหมือนกันครับสองตัวนี้นะครับ ก็เป็นสายวากิวครับ ครับกันนี้อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นวากิวเหมือนกันครับที่นำเขามามื้อนี้ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วากิวที่นำเข้าจากสุรินทร์นะครับตัวนี้จะเป็นแม่สายซาโลเล่ครับพ่อวากิวครับอ่ารูปร่าง ก็สิผอมจักหน่อยนะครับก็งัวอายุยังน้อยอยู่เฮาก็คอยขุนไปครับก็สิคงจะใช้เวลาเนี่ยแหละครับรุ่นนี้ ครับวากิวสองตัวนะครับ สองตัวนี้ดูด้านหลังอีกทีนึงนะครับอ่าก็ จะเป็นงัวโค้งจักหน่อยนะครับอายุประมาณเกือบสองปีแล้วครับสองตัวนี้ครับก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ครับแต่ละตัวเนาะจะเป็นงัววากิวที่นำเข้าจากสุรินทร์มื้อนี้ทางฟาร์มของเฮาก็ นำเข้ามาสามตัวนะครับจากสุรินทร์ครับเป็นสายวากิว แล้วก็ สองสาม มือที่แล้วนะครับก็นำเข้าแองกัสสองตัวนะครับ ก็จะมาจากหนองสูงก็ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่ทางฟาร์มของเฮากำลัง นำงัวเข้ามาขุนครับเพื่อรอการตีเบอร์แล้วก็ ลงทะเบียนนะครับ ห้าตัวนี้ครับทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วครับคือเช้านี้เฮาก็ทำวัคซีนแล้วก็ให้ยาป้องกันต่างๆนะครับฉีดยาบำรุงครับก็เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ